บ้านสวนภูวรินทร์ครับเรียบง่ายใช้ประโยชน์ได้จริง กับอีกหนึ่ง บทบาทในการ เป็นห้องปฏิบัติการที่มีชีวิตของนักศึกษา ใน รายวิชา ที่พักแรมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ สาขาวิชาการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการ นะครับภายใต้แนวคิด การพัฒนาจาก ฐานทุนที่มีนะครับ สู่การเป็น homelodge นะครับหรือที่พักสำหรับนักเดินทาง นะครับ ก็เป็น แนวคิดที่จะให้นักศึกษานะครับมาร่วมกัน ใช้พื้นที่ในการพัฒนา จากสิ่งที่มีนะครับจากสิ่งที่มีนำไปสู่การ สร้าง คุณค่าและมูลค่านะครับให้เห็นวงรอบของปฏิบัติการก็คือ การเป็น ที่พักสำหรับนักเดินทางหรือ homelodge นั่นเองนะครับเริ่มจากที่พัก บ้านสวนภูวรินทร์เนี่ยก็จะมีอยู่3ห้องเราก็จะแบ่งเป็น1ห้องนะครับ ไว้สำหรับให้กับ นักเดินทางนะครับมีที่จอดรถมีลาน นะครับอเนกประสงค์นะครับห้องพักก็จะเป็น ห้องพัก เป็นห้องสำหรับครอบครัวนะครับก็สามารถพักได้ประมาณ4ท่าน 4-5 ท่านแหละนะครับก็จะเป็นเตียงใหญ่แล้วก็จะมี เตียงเสริม ให้นะครับ หรือจะเลือกไปกางเต็นท์บริเวณ บนบ้านนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ หรือลานหน้าบ้านนะครับก็จะมี campground หรือว่าพื้นที่สำหรับ กางเต็นท์ไว้ให้นะครับ นั่นคือที่พัก นะครับ ส่วนเรื่องของอาหารและเครื่องดื่ม ที่นี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะผลิตอาหารเอง นะครับผลิตอาหารเอง เพื่อที่จะให้เห็นในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารแล้วก็อาหารปลอดภัยนะครับ พึ่งตนเองได้ นะครับ ภายใต้ความเรียบง่ายก็คือ อาหารสามัญพื้นบ้านธรรมดานะครับเช่น แกงเลียงผักอะไรเงี้ยผัดผักเท่าที่มีก็จะตัวอย่างเช่นนะครับผักกูด ผักเลียง watercress ผักน้ำนะครับหรือว่า ผักอื่นๆที่เราปลูกหมุนเวียนกันไปนะครับ หรือผักสลัดนะครับที่นำมา ทานแบบ เรียบง่ายกันนะครับเด็ดปรุงนิดหน่อยแล้วก็มาทานได้ นะครับ เครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มก็จะมีพวกชาสมุนไพรน้ำสมุนไพรต่างๆที่มีอยู่รอบๆบ้านนะครับหรือน้ำผลไม้นะครับ จะปั่นหรือทานสดก็สุดแล้วแต่นะครับตัวอย่างเช่น มอนเบอรี่เสาวรสนะครับ กล้วย ครับ หรือผลไม้ชนิดต่างๆตามฤดูกาลที่พอจะหมุนเวียนให้ ผู้ที่ เข้ามาพักได้บริโภคกัน นะครับนั่นคือเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีเรื่องของกิจกรรม นะครับกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะถ้าเป็นกิจกรรมเรื่องของการพึ่งพาตนเองนะครับก็สามารถที่จะปรุงอาหารนะครับแบบเรียบง่ายได้แล้วก็มีครัวอินดี้ เรียบง่ายใช้ประโยชน์ได้จริงเหมือนกันนะครับก็ใช้ฟืนก็มีทางเลือกนะครับมีทางเลือกก็อาจจะมาใช้ที่ครัวอินดี้ว่าเห็นตั้งแต่เรื่องของการ ก่อไฟนะครับการ เตรียมหุงอาหารแบบเรียบง่ายหรือจะใช้ครัวในบ้านเลยก็ได้นะครับก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับมันก็จะสะดวกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ กิจกรรมอื่นๆเราก็มีลานเพลินลานเล่นนะครับ play กับ learn มารวมกันลานเล่นเช่น เราก็จะมีพื้นที่สำหรับหาอยู่หากินแหละตกเบ็ดตกปลานะครับ เล่นมีมุมต่างๆนะครับให้นั่งชม บรรยากาศแบบสบายๆหลากหลายมุมนะครับเช่น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุม นะครับหรือมี ชิงช้าให้เด็กๆได้นั่งเล่นสบายๆหรือว่า กิจกรรมของครอบครัวเวลาทานข้าวตอนเช้าตอนเย็นนะครับหรือว่า บริเวณ campground นะครับบริเวณแคมป์ จุดสำหรับกางเต็นท์เราก็สามารถที่จะก่อกองไฟ ได้ในบรรยากาศตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็พอจะให้เห็นบรรยากาศ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น EP 1ในการนำเสนอแนวคิดให้นักศึกษาได้ช่วยกันสังเคราะห์วิเคราะห์เพื่อที่จะพัฒนาต่อให้เป็น homelodge และเครือข่าย homelodge ภายในอำเภอละแม